บก.ลายจุดประกาศไม่ขอใช้สิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตชี้ไม่รู้ที่มาของเงิน ล่าสุดนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือ บก.ลายจุด นักกิจกรรมทางการเมืองได้โพสต์ถึงประเด็นดิจิตอลวอลเล็ตโดยประกาศว่าไม่ขอใช้สิทธิ์โครงการนี้ โดยระบุว่าชวนคิดดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท หากโครงการใช้เวลา 1 ปีในการเตรียมการ เหตุผลจริงๆเป็นเรื่องเทคโนโลยีและการออกแบบระบบ หรือว่าต้องหาแหล่งที่มาของเงิน 540,000 ล้านบาทให้ได้ก่อน ถ้าติดแค่ปัญหาด้านเทคนิค สามารถใช้เป๋าตังที่รัฐบาลประยุทธ์เคยทำก่อนได้ เพื่อให้แก้ปัญหากำลังซื้อขาดแคลน ตามที่เคยวิเคราะห์ไว้ ยอด 10,000 บาทไม่จำเป็นต้องใช้ในคราวเดียว แต่สามารถแบ่งเป็นเดือน เช่นเดือนละ 2,000 บาท หากใช้ไม่หมดสามารถนำไปใช้ในเดือนต่อไป เพื่อให้การใช้เงินมีการกระจายตัวครบ 6 เดือน ในช่วงกระตุ้นเศรษฐกิจควรเปลี่ยนข้อจำกัดเชิงพื้นที่ จาก 4 กิโลเมตรเป็นพื้นที่การปกครอง เช่น ให้ใช้เฉพาะในเขต หรืออำเภอที่ตนเองมีภูมิลำเนา แต่กรณีนี้ยังมีปัญหาเรื่องแรงงานข้ามถิ่น หรือไม่ได้อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีบ้านเลขที่ คนไทยจำนวนหนึ่งไม่ได้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านทร14 แต่อยู่ในระบบทะเบียนบ้านกลางของทางกรมการปกครอง คำถามเขตพื้นที่ที่คนกลุ่มนี้จะใช้บริการคือ ยึดจากตรงจุดไหน การกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการลักษณะนี้ จะทำให้เกิดกำลังซื้อเทียมขึ้นมา พอจบโครงการตลาดจะซึมลง คำถามคืออะไรคือกุญแจทำให้การอัดฉีดระยะสั้นด้วยเงินจำนวนมาก เช่นนี้ทำให้เศรษฐกิจฟื้นได้จริงๆ หลังจบโครงการ ปล.ขอประกาศไม่ใช้สิทธิโครงการนี้ บก.ลายจุดกล่าวโดยก่อนหน้านี้ วันที่ 20 สิงหาคม 2566 จากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกระแสดราม่าที่แกนนำพรรคเพื่อไทยเคยประกาศในช่วงหาเสียงว่า จะไม่จับมือกับพรรคสองลุง แต่กลับดึงร่วมรัฐบาล เป็นเพราะแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จ รัฐธรรมนูญปี 2560 มีเรื่องของสวอยู่ จึงทำให้โอกาสการจัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเกิดขึ้นได้ พร้อมออกมาขอโทษที่ทำให้หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกผิดหวัง หรือเสียใจนั้น นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด อดีตแกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดง ในฐานะโหวตเตอร์ของพรรคเพื่อไทย ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ระบุว่า ไม่อยากให้เพื่อไทยอ้างเรื่องไม่แลนด์สไลด์เป็นเหตุให้จับมือข้ามขั้วกับพรรคลุงมันเหมือนโทษประชาชนแทนที่จะโทษตนเองอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายสมบัติได้ประกาศจุดยืนมีลุงไม่มีเราและประกาศตัดสัมพันธ์ไม่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วหลังเชิญพรรคร่วมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐร่วมรัฐบาลด้วย